สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธนะคะ ที่ ยี่สิบสอง นะคะ พฤษภาคมนะคะ แหววชวนชมบ้านแพ้วนะคะ วันนี้ก็มาจัดชุดอีกเช่นเคยนะคะ เป็นลายต้นนะคะ กระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ต้นละ สามร้อย บาทนะคะ มีหมายเลขนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ ต้นแรกนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นละ สามร้อย บาทนะคะ ค่าจะส่งต้นแรก แปดสิบ นะคะ ต้นต่อไปบวก สามสิบ นะคะ ใครสนใจทักทายมาได้ที่ Facebook วิไลคล้ายแจ้งนะคะ กับ ไลน์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ แหววชวนชมบ้านแพ้วนะคะ โทรศัพท์นะคะ ศูนย์แปดสาม สองเก้าหก สามสองเก้าหก นะคะ ต้นที่หนึ่งไปแล้วนะคะ มาต้นที่สี่เลยนะคะ ต้นที่สี่นะคะ ชื่อประสบโชคนะคะ ต้นที่ห้านะคะ เป็นลูกไม้ดอกใหญ่นะคะ อยู่ในกระถาง สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ต้นที่หกนะคะ จะมีหมายเลขนะคะเพื่อนๆ ต้นที่หกเป็นลูกไม้นะคะ ตีพุ่มสวยดอกใหญ่ๆนะคะ ดอกเบ้อเร่อเลยนะคะ ดูจากมือนะคะ มาต้นที่แปดเลยนะคะ ต้นที่แปดเป็นไดอาน่านะคะ ไดอาน่านะคะ ตีพุ่มนะคะ ทรงสวยๆนะคะ มาที่ต้นที่เก้านะคะ ไดอาน่าเหมือนกันนะคะ ไดอาน่านะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกต้นได้นะคะ ต้นละสามร้อยบาทนะคะ ต้นที่เก้าแล้วนะคะ ต้นที่สิบเอ็ดเลยนะคะ ต้นสิบเอ็ดนะคะ เป็นด่างนะคะ พิมพ์กายด่างนะคะ ทรงสูงนะคะ ต้นที่สิบสองนะคะ มั่งมีทรัพย์นะคะ มั่งมีทรัพย์ดอกดกนะคะ มั่งมีทรัพย์นะคะ ต้นที่สิบสองนะคะ เป็นทรงสูงเช่นกันนะคะ มาต้นสิบสามนะคะ พิงเพอนะคะ พิงเพอ ต้นที่สิบสามนะคะ พิงเพอนะคะ มาต้นที่สิบสี่นะคะ ไฉไลนะคะ ไฉไลนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกต้นได้นะคะ ว่าชอบต้นไหนนะคะ มาที่ต้นสิบห้านะคะ เป็นลูกไม้เช่นกันนะคะ ดอกสวยๆนะคะ มาที่ต้นที่สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดนะคะ และเดซี่พิงนะคะ น้องเดซี่พิงนะคะ สิบเจ็ดนะคะ สิบแปดสีแดงนะคะ แดงขุมทรัพย์นะคะ ดูขวดสวยๆนะคะ แดงขุมทรัพย์นะคะ ต้นที่สิบเก้านะคะ พูนทรัพย์นะคะ พูนทรัพย์ พูนทรัพย์นะคะ มาต้นสุดท้ายนะคะ ต้นที่ยี่สิบนะคะ เป็นลูกไม้เช่นกันนะคะ น้องยังไม่มีชื่อนะคะ น้องสวยเหมือนกันนะคะ มีทั้งหมดนะคะ หนึ่งถึงยี่สิบนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกได้นะคะ ทักไปที่นะคะ Facebook วิไลคล้ายแจ้งนะคะ หรือ ไลน์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ แหววชวนชมบ้านแพ้วนะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์แปดสาม สองเก้าหก สามสองเก้าหก นะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ